การที่คนเราเสียผู้เสียคนเพราะความชั่วไม่ใช่ของแปลกความชั่วนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คนเสียอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครหากไปทำความชั่วเข้าผู้นั้นก็ต้องเสียหายลงไปข้อนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วแต่คนที่เสียเพราะดีนั่นสิเป็นของแปลก สนิมในใจหมายเลขท้ายๆเนี่ยนะครับนะเราจะไม่ค่อยคุ้นกับศัพท์แล้วนะอย่างเช่นตัวเนี้ยนะเราถึงอันดับที่สิบสองแล้วนะครับสารัมภะเนาะสารัมภะสนิมในใจหมายเลขสิบสองนะครับคือสารัมภะเราไม่รู้หรอกว่าว่าแปลว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ใช้กันเป็นปกติไม่ได้ใช้กันบ่อยนะนอกจากว่าพระที่ศึกษาอภิธรรมศึกษาธรรมะลึกๆเนี่ยท่านก็จะเข้าใจว่าคืออะไรนะศึกษาบาลีอะไรเงี้ยแต่พวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็หนังสือนี้มีไว้เพื่ออธิบายสิ่งเหล่านี้นั่นแหละนะเพื่อให้มันเข้าใจได้มากขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ตั้งใจฟังดีๆแล้วกันนะครับสารัมภะนะ การที่คนเราเสียผู้เสียคนเพราะความชั่วไม่ใช่ของแปลกความชั่วนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้คนเสียอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครหากไปทำความชั่วเข้าผู้นั้นก็ต้องเสียหายลงไปข้อนี้เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วแต่คนที่เสียเพราะดีนั่นสิเป็นของแปลกพระท่านตรัสถึงเหตุผลที่เสียเพราะดีไว้ในอุปกิเลสนี้สองข้อสองข้อนะครับก็คือหนึ่งสาเทยะความอวดดีที่บรรยายมาแล้วข้อหนึ่งก่อนหน้านี้เนาะกับสารัมภะความแข่งดีอุปกิเลสข้อสิบสองนี้อีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับคนอวดดีเป็นคนเสียอย่างไรใครๆก็พอจะมองเห็นแต่คนแข่งดีแล้วเสียนี่เห็นยากอยู่สักหน่อยนะต้องใช้ปัญญามองพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งสังคมที่แข่งขันกันแบบนี้นะเราจะมองการแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ก็ มันธรรมดาทางโลกนะแต่ทางธรรมเนี่ยมันก็เป็นเป็นอุปกิเลสนะครับคำว่าสารัมภะแปลกันมาว่าความแข่งดีเป็นคำแปลที่ชัดเจนและเหมาะเจาะที่สุดแล้วจะหาคำแปลที่ดีกว่านี้หรือแม้แต่เท่าๆกับคำนี้ก็ดูเหมือนจะหาไม่ได้ข้าพเจ้าเองก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันการที่ศัพท์ว่าสารัมภะเป็นศัพท์ที่มีคำแปลจำกัดจำเขียนเช่นนี้เลยทำความหนักใจให้แก่ข้าพเจ้าผู้บรรยายด้วยคือการบรรยายธรรมนั้นถ้าหัวข้อใดมีคำแปลได้มากๆแปลได้รอบตัวมีคำไขหรือไวยพจน์แยะๆแยะๆนี่โบราณนะไวยพจน์แปลว่าคำที่ ซีโนนีมนะภาษาไทยแปลง่ายก็คือคำเหมือนกันอย่างเช่นคำว่าตะวันพระอาทิตย์สุริยะเนี่ยอันนี้คือคือไวยพจน์คำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ ผู้บรรยายเองสามารถเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งและหาคำพูดอย่างเหลือเฟือหัวข้อเช่นนั้นบรรยายง่ายข้อความที่จะพูดมาออกกันเต็มอยู่ในสมองแล้วแย่งกันทะลักออกทางปลายปากกาผู้บรรยายก็เพลินเรื่องที่เขียนก็ทำให้คนอ่านรู้สึกเพลินได้แต่มาถึงเรื่องสารัมภะนี้เห็นท่าจะแย่ข้าพเจ้าจึงรู้สึกตัวว่าขาดเขินทั้งสองอย่างคือทั้งความทั้งคำความสามารถในการถ่ายความรู้ก็น้อยคำที่จะอธิบายก็ดูอัตคัดน่าหนักใจ แต่ข้าพเจ้ามีทางสร้างความเข้าใจแก่ผู้อ่านผู้ฟังอยู่อีกทางหนึ่งคือถ่ายทอดความหมายของข้อธรรมลงสู่คำพูดธรรมดาธรรมดาซึ่งเราเข้าใจกันทั่วไปและที่ข้าพเจ้าเห็นว่าเป็นคำที่มีความหมายตรงกันอย่างที่เคยทำมาแล้วในการอธิบายธรรมะข้ออื่นๆสารัมภะที่แปลว่าแข่งดีนั้นเข้าทีแล้วแต่เสียดายที่ว่าหูโลกอย่างเราๆท่านๆหูโลกก็คือหูเบสิกอย่างพวกเราเนี่ยนะหูปุถุชนเนี่ยนะ หูโลกอย่างเราๆท่านๆนี้ฟังแล้วชวนให้เข้าใจผิดว่าการแข่งกันนั้นทางโลกไม่เห็นว่าเสียเช่นแข่งกันค้าแข่งกันขายแข่งกันปรับปรุงงานให้ก้าวหน้าแข่งกีฬากันเอารางวัลสอบแข่งกันชิงทุนเรียนแข่งกันเอาคะแนนสอบไม่มีข้อใดที่น่าตำหนิเลยและทางศาสนาก็ไม่ได้ตำหนิการกระทำเหล่านี้ อาการเหล่านี้ท่านได้ใช้คำว่าปรักกมะปรักกมะนะครับแปลว่าก้าวหน้าแต่ทางโลกเราใช้คำว่าแข่ง ตกลงว่ากิริยาที่ชาวบ้านเราเรียกว่าแข่งน่าจะไปตรงกับธรรมะข้อว่าปรักกมะไม่เสียหายอะไรปรักกมะคืออะไรผมก็ไม่เคยได้ยินนะ นะปรักกมะนะครับแล้วทีนี้กิริยาอย่างไรเล่าที่เป็นสารัมภะข้าพเจ้าเห็นมีคำไทยอยู่คำหนึ่งที่ย่ออาการของผู้ทำตรงกับอาการของสารัมภะคือคำว่าแย่ง โอ้สารัมภะคือแย่งชิงนี่เองนะชิงดีชิงเด่น อืมเข้าใจแล้วแข่งธรรมดาเนี่ย ไม่ไม่ไม่เป็นกิเลสแต่ถ้าแข่งโดยเจือแย่งเข้าไป อันนี้เป็นกิเลสเป็นสารัมภะอืมดีนะ จึงขอเสนอท่านสมาชิกเพื่อพิจารณาในแง่นี้ดูกิริยาที่เราเรียกว่าแข่งกับแย่งนั้นก็ต่างกันแข่งเป็นเรื่องที่หมู่คณะจัดขึ้นเช่นแข่งรถแข่งเรือเขามีกรรมการและมีกติกาประกาศให้ทราบทั่วกันผู้ใดอยากเข้าแข่งก็แสดงตนให้กรรมการพิจารณาและลงสนามทำการแข่งขันกันตามกติกานี่เรื่องแข่ง ส่วนการแย่งนั้นคือยื้อแย่งเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากคนอื่นอย่างเช่นเด็กแย่งขนมกันเป็นการกระทำที่ไม่ยุติธรรมไม่มีกติกาและไม่มีกรรมการและแม่งไม่มีมารยาทด้วย ผมพูดเติมเองนะเนี่ย <laughs> ร้ายที่สุดผู้แย่งมักจะไม่บอกให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวเสียด้วยซ้ำเพราะต้องชิงไหวชิงพริบกันรวมความแล้วคำทั้งสองนี้มีอรรถรสไม่เหมือนกันคำว่าแข่งมีอรรถรสในทางดีหูของคนธรรมดาได้ยินคำนี้แล้วใจไม่คิดตำหนิว่าเสียหายกลับให้เกียรติแก่ผู้นั้นเสียด้วยซ้ำส่วนคำว่าแย่งนั้นพอได้ยินเข้าก็ชวนให้นึกคิดว่าตัวคนที่แย่งเขานั้นเป็นคนเลวเกเรอุปกิเลสข้อสารัมภะนี้อาการที่แสดงออกมาตรงกับความหมายของคำว่าแย่งนี้เองแต่เป็นการแย่งดีเขาเท่านั้นในที่นี้ข้าพเจ้าจะใช้ทั้งสองคำคือคำว่าแข่งอันเป็นภาษาตำราและคำว่าแย่งอันเป็นภาษาใจของข้าพเจ้าเอง และที่ว่าแย่งดีในที่นี้ก็หมายถึงดีอย่างที่ชาวบ้านเขารู้กันคืออำนาจวาสนาตำแหน่งหน้าที่ความดีความเด่นยศศักดิ์เหล่านี้เท่านั้นไม่ใช่หมายถึงความดีในทางธรรมะเช่นการจำศีลภาวนาหรือการทำความเพียรละกิเลสแต่อย่างใด ก็คือถ้า ทำบุญแข่งกันเนี่ยโดยใจกุศลเนี่ยนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็อยู่ที่ใจอะเนาะ มันมันละเอียดมากเลยนะไอพอเราเรียนรู้เรื่องของอุปกิเลสเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ จริงๆแล้วมันไปรวมกันที่เจตนาตัวเดียวเลยมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เกิดขึ้นที่เจตนาอย่างเดียวเลย คนแย่งดีก็คือคนที่พยายามจะยื้อแย่งเอาความดีเด่นนั้นมาเป็นของตัวมีอยู่มากเหมือนกันประจำแผนกคิดแยกตำแหน่งหัวหน้าแผนกหัวหน้าแผนกคิดแยกตำแหน่งหัวหน้ากองหัวหน้ากองคิดแย่งตำแหน่งอธิบดีสูงขึ้นไปจนกระทั่งการแย่งราชบัลลังก์ในวงการจักรจักรวงศ์วงศ์ซึ่งเราเคยอ่านในพงศาวดารหรือทางพระก็มีการแย่งตำแหน่งสมภารกันแย่งตำแหน่งอุปัชฌาย์แย่งตำแหน่งเจ้าคณะบางทีพวกโยมก็มีการแย่งตำแหน่งมัคคทายกจนกระทั่งในวงการแม่ชีก็เคยมีการแย่งตำแหน่งเป็นหัวหน้าชีความคิดที่จะยื้อแย่งของพวกนักแย่งทั้งหลายตามตัวอย่างที่ยกมานี้เรียกว่าสารัมภะในอุปกิเลสข้อนี้ทั้งสิ้น และขอให้สังเกตว่าการกระทำที่เป็นการแย่งดีนั้นต้องหมายความว่าความดีที่คนอื่นครองอยู่นั้นเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของเขาแล้วและไม่มีเงื่อนไขไว้เลยว่าให้คนแย่งชิงชิงเอาได้ตัวเองคิดจะยื้อแย่งเอาโดยไม่ชอบธรรมอย่างนี้จึงเป็นสารัมภะคือแย่งความดี แต่ถ้าความดีที่จะแย่งนั้นมีเงื่อนไขหรือกติกาไว้โดยเปิดเผยเช่นว่าใครจะแย่งตำแหน่งนั้นก็ได้ไม่เป็นอันเสียยุติธรรมเช่นตำแหน่งแชมเปี้ยนในกีฬาบางประเภทอย่างนี้ผู้ที่คิดแย่งก็ไม่ผิดอะไรไม่เป็นสารัมภะเข้าลักษณะเป็นการแข่งขันไปเรื่องนี้ขอให้นักธรรมะพิจารณาโดยแยบคายและขอให้หมายใจไว้ว่าอุปกิเลสข้อนี้ถึงขั้นทำให้เสียศักดิ์ศรีในสายตาของชาวบ้านจริงๆเช่นการแย่งดีกันที่ว่ามานี้นะครับก็คือ ก็รู้รู้อยู่ว่าใครเหมาะสมสมควรแต่เราก็ไปแย่ง ตำแหน่งหน้าที่เขาไปแย่งงานแย่งการแย่งอะไรเขาโดยใจที่มันเป็นอกุศลเนาะหรือไม่ก็ เขาทำความดีไว้แต่เราไปขโมยเป็นผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าข่ายเป็นสารัมภะนะครับอ่าก็อันนี้อธิบายเนาะเรื่องสารัมภะว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะให้พวกเราเนี่ยได้ทบทวนก่อนนะครับว่าโอเคเข้าใจศัพท์มันว่าสารัมภะคืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องโทษของสารัมภะแล้วก็วิธี ลดละเลิกสารัมภะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้หวังว่าชอบครับแล้วพบกันครับ